ข้อ 274 อรรถกถาเภสัชกรณวัตถุในตติยปาราชิกว่าอนามัฏฐบิณฑบาตภิกษุพึงให้แม้แก่มารดาและบิดาก่อนแม้หากว่าบิณฑบาตนั้นเป็นของมีราคาตั้งกหาปณะก็ไม่จัดว่าเป็นการยังศรัทธาไทยให้ตกไปควรให้แม้แก่คนเหล่านี้คือพวกคนอุปถากมารดาบิดาไวยาวัจกรบัณฑุปราชบรรดาคนเหล่านั้นสำหรับบัณฑุปราชแม้จะใส่ภาชนะให้ก็ควรเว้นบัณฑุปราชนั้นเสียจะใส่ภาชนะให้แก่คฤหัสถ์เหล่านั้นแม้เป็นมารดาบิดาไม่ควรเพราะเครื่องบริโภคของบรรพชิตตั้งอยู่ในฐานเป็นเจดีย์ของพวกคฤหัสถ์อันหนึ่งพึงให้ทั้งแก่โจรผู้ลือชื่อทั้งแก่อิสรชนผู้มาถึงเข้าเพราะเหตุไรเพราะว่าทั้งโจรทั้งอิสรชนนั้นแม้เมื่อไม่ให้บิณฑบาตก็ย่อมโกรธว่าไม่ให้แม้เมื่อจับต้องให้ก็โกรธว่าให้ของที่เป็นเดนจริงอยู่ทั้งโจรทั้งอิสรชนนั้นโกรธแล้วย่อมปลงชีวิตภิกษุเสียก็ได้ย่อมทำอันตรายแก่ศาสนาก็ได้และในเรื่องนี้พึงแสดงเรื่องพระเจ้าโจรนาคผู้ปรารถนาราชสมบัติเสด็จท่องเที่ยวไปวงเล็บเป็นอุทาหรณ์ผู้ใดผู้หนึ่งมาถึงวิหารจะเป็นคนจรคนเข็นใจเป็นโจรหรือเป็นอิสรชนภิกษุควรทำปฏิสันถานโดยแท้ถามว่าพึงทำอย่างไรตอบว่าเห็นอาคันตุกะผู้หมดเสบียงมาถึงวิหารพึงให้น้ำดื่มด้วยคำว่าเชิญรับประทานน้ำก่อนพึงให้น้ำมันทาเท้าอาคันตุกะผู้มาในการพึงให้ข้าวยาคูและพัดอาคันตุกะผู้มาถึงในเวลาวิกาลถ้าข้าวสารมีพึงให้ข้าวสารไม่ควรพูดว่าท่านมาถึงในคราวมิใช่เวลาจงไปเสียพึงให้ที่นอนอย่ามุ่งหวังวงเล็บอะไรเลยควรทำกิจทุกอย่างไม่ควรให้ความคิดเกิดขึ้นว่าธรรมดามนุษย์ผู้ให้ปัจจัยสี่เมื่อเราทำการสงเคราะห์อยู่อย่างนี้จักเลื่อมใสทำอุปการะบ่อยๆแม้วัตถุของสงฆ์ก็ควรให้แก่พวกโจรได้